แอนพาทัวร์โรงจอดรถสปอร์ตของชาคริตใหญ่อลังการติดแอร์ด้วย ธุรกิจสวนทุเรียนของพระเอกชาคริตแย้มนามกับภรรยาแอนภัทธิรายังคงทำเงินอย่างต่อเนื่องขายดิบขายดีสมกับที่ทั้งคู่ทุ่มเทตั้งใจช่วยกันสร้างมันขึ้นมาถึงขั้นพระเอกหนุ่มยอมยกโรงจอดรถสปอร์ตให้ภรรยานำมาทำเป็นโรงทุเรียนชั่วคราวติดตั้งแอร์ควบคุมอุณหภูมิให้กับทุเรียนทำให้ทุเรียนสดใหม่เก็บไว้ขายได้นานขึ้นนั่นเอง โดยล่าสุดแม่แอนได้เผยคลิปพาแฟนๆไปทัวร์ชมโรงจอดรถสปอร์ตพร้อมเล่าให้ฟังว่าถ้าใครได้ดูคลิปเก่าแล้วทุกคนรู้ว่าพ่อบอกว่านี่คือโรงจอดรถสปอร์ตแล้วเดี๋ยวเรามาดูอำนาจของใครมันมากกว่ากัน Welcome to โรงจอดรถสปอร์ตก่อนที่จะมีรถสปอร์ตเราก็ต้องหาเงินซื้อรถสปอร์ตทำงานหาเงินซื้อรถสปอร์ต ด้านชาคริตก็ได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่ายกเป็นช่วงหน้าทุเรียนก็ไม่ได้ว่าอะไรต้องบอกเลยว่ากลายเป็นห้องที่เกิดประโยชน์ขึ้นมาสูงสุดหลังจากที่เราติดแอร์อย่างช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุเรียนเราก็ให้เป็นที่พักของทุเรียนเดี๋ยวพอหมดหน้าทุเรียนพ่อกะว่าพ่อจะไปถอยซุปเปอร์คาร์มาสักคันหนึ่ง